ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild's Voice Channel นะคะ เมื่อวันรีเห็นผู้มาเยือนก็ตาโตด้วยความตื่นเต้น สองสาวกอดรัดทักทายกัน แล้วสายตาของวันรีก็เหลือบมาเห็นทัดภูมิที่ยืนพิงรถอยู่ เธอเบิกตาโตด้วยความยินดีและมั่นใจยิ่งขึ้น เมื่อชายหนุ่มยิ้มให้และก้มหัวทักทาย ทัดภูมิ โอ้โห ไม่นึกว่าจะได้เจอกันเลยนะนี่ 3-4 ปีมานี้นึกอยากเจอก็ไม่เคยได้เจอเลย เป็นยังไงบ้างคะ จบอะไรมาแล้วยังไง ถึงได้มากับยายคุณหนูเจนได้ล่ะคะ เธอทักทายเขาอย่างเป็นกันเอง และไม่ได้แบ่งชนชั้นอย่างสาวอีกคน นั่นคนขับรถบ้านฉันเองแหละ ไปเถอะ เราไปข้างนอกกัน แต่ต้องไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ของเธอก่อน แล้วฉันจะเล่าเรื่องบรมให้ฟัง บรม อ๋อ ที่เธอเคยโทรมาคุยให้ฉันฟังน่ะหรอ ตายล่ะ จะได้เห็นตัวจริงคราวนี้ละนะ แหมตื่นเต้นจัง เออ ภูมิเข้ามานั่งในบ้านก่อนสิคะ ดื่มน้ำขิงกันก่อนดีไหม ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณ ผมรอข้างนอกดีกว่า หน้าที่ผมคือเฝ้ารถและขับรถครับ เราต้องคุยกันอีกนานเลยนะภูมิ วันรียิ้มเยือนก่อนจะโอบไหล่เพื่อนสาวเข้าไปในบ้าน หายไปเกือบครึ่งชั่วโมง สองสาวก็มาขึ้นรถที่ชายหนุ่มสตาร์ทเครื่อง และเปิดแอร์อยู่แล้วเกือบ10 นาที วันรีนั้นทั้งอยากคุยกับเพื่อน และอยากคุยกับทัดภูมิ แต่ดูเหมือนว่าเจนจิราจะพูดจนเธอไม่ได้พูดอะไรกับทัดภูมิเลย เจนจิราสั่งให้เขาไปรับบรมที่โรงแรมระดับ5 ดาวย่านสุขุมวิท เมื่อจัดสรรที่นั่งแล้ว วันรีจึงได้มานั่งหน้ากับทัดภูมิ ดีใจนะ ที่ได้พบกันอีก มีเรื่องมากมายที่ฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับคุณ ครับ ถ้ามีโอกาสเราคงได้คุยกัน แต่เวลานี้ผมขอทำหน้าที่เงียบๆนะครับ ขอโทษที่ต้องพูดอย่างนี้ เพราะถ้าผมมัวแต่คุย ประเดี๋ยวลูกสาวเจ้านายจะไม่พอใจ เขาเหลือบมองทางกระจก เห็นสีหน้าที่ยิ้มแย้มอย่างระรื่นของเจนจิราที่มองสบตากับบรม ทัดภูมิรู้สึกเหม็นขี้หน้าชายหนุ่มมาดดี ที่แต่งกายอย่างโก้หรูคนนี้ขึ้นมาตะหงิดตะหงิด ที่บ้านของคุณสุชินนั้น แม่สมใจแม่นมของเจนจิรา เตรียมอาหารไว้อย่างสวยหรู ตัวคุณสุชินเองนั่งรอการมาถึงของลูกสาวและแขกคนสำคัญด้วยใจจดจ่อ ป๋าขาคุณแม่ขานี่คุณบรมค่ะ คุณบรมคะ นี่คือคุณพ่อคุณแม่ของเจนค่ะ ชายหนุ่มทำความเคารพผู้ใหญ่ทั้งสองอย่างนอบน้อม กิริยานั้นถูกอกถูกใจคุณหญิงยิ่งนัก แต่คุณสุชินรับไหว้และทักทายตามมารยาท แล้วทั้งหมดก็เข้าไปในห้องอาหาร คุณสุชินถามวันรีว่า หนูรีเรียนจบแล้วทำงานอะไรหรือยัง อ๋อ ยังหรอกค่ะ แต่ถ้าไม่เรียนต่อก็คงจะเข้าทำงานที่บริษัทของญาติๆกันนะคะ แต่มาคิดอีกที ถ้าเรียนก็คงเรียนที่เมืองไทยค่ะคุณลุง ดี คิดอย่างนี้ก็ดีนะ เพราะเมืองไทยเราก็ไม่ได้ด้อยกว่าชาติไหนๆ จริงไหมภูมิ เรียนให้จบทั้งตรีทั้งโทในเมืองไทยนี่แหละ ชายหนุ่มยิ้มจางๆ และขอตัวเข้าไปในครัว เจนจิรามองตามชายหนุ่มร่างใหญ่ ที่ผลุบหายไปอย่างหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก ว่าทำไมรู้สึกขวางหูขวางตานายคนนี้นักหนา ยามใดที่เห็นแววตาหมิ่นๆของเขา ที่มองเธอกับบรม ยามนั้นเธออยากฉีกเนื้อเขานัก แม่สมใจนำทีมสาวใช้ เตรียมของหวานและผลไม้มาวางที่โต๊ะ เตรียมอาหารแล้วก็ผละออกไป แต่นางยังเดินไปไม่พ้นมุมเคาน์เตอร์เครื่องดื่ม ก็ต้องหลบมุมอยู่ตรงนั้นอย่างตั้งอกตั้งใจฟัง เสียงโทรศัพท์มือถือของบรมดังขึ้น เขาจึงขอตัวออกมารับสายข้างนอก ตรงที่แม่สมใจหลบอยู่ นางจึงได้ยินข้อสนทนาของชายหนุ่มคนพิเศษของคุณหนูเจน ที่นางเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย อะไรนักหนานะพ่อ อย่าเร่งนักสิ เขาเพิ่งกลับมาเมืองไทยอาทิตย์เดียว ผมก็เพิ่งได้เข้าบ้านวันนี้ พ่อจะเร่งอะไรนักหนา เออ ขอผ่อนผันเสี่ยเม้งเขาไว้ก่อนละกัน พ่อน่ะเพลาๆหน่อยนะ ผมเองก็หมุนไม่ทันเหมือนกัน ยิ่งรายนี้ยิ่งเรื่องใหญ่ กว่าจะได้หมุนก็คงนานหน่อย รับรองนะว่าจะทำสำเร็จให้เวลาหน่อย อาจจะต้องเตรียมฉากใหญ่ พอแค่นี้นะพ่อ ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว ผมหิวจะแย่อยู่แล้ว ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อคืน ตื่นมาก็วิ่งหน้าเริดเข้าไปในโรงแรม นั่งเก๊กหล่ออยู่ตั้งชั่วโมง กว่าคุณเธอจะไปรับ แค่นี้นะพ่อ เขาปิดโทรศัพท์และยิ้มระรื่นกลับเข้าไปในห้องอาหาร ทัดภูมินั้น แม้จะมาทำงานได้เพียงสัปดาห์เดียว แต่ก็เป็นที่รักของทุกคนในระดับล่าง โดยเฉพาะแม่สมใจ เพราะเขาเอาใจใส่ช่วยเหลือนาง และเพราะความเป็นลูกของนายมุนีที่ซื่อสัตย์และมีน้ำใจนั่นเอง แม่สมใจเป็นอะไรไปครับ ดูหน้าตาไม่ค่อยสบายเลย นี่พ่อภูมิ คุณสุชินให้พ่อภูมิทำหน้าที่อะไรบ้าง ก็ขับรถให้ทุกคนในบ้านนี้ โดยเฉพาะคุณหนูเจน ถ้าเธอจะออกไปไหน ผมต้องขับรถให้เธอตลอด แต่ต่อไปอาจจะไม่ต้องบังคับ ดูท่าทางเธอจะเขี่ยผมออก เพราะเธออาจจะอยากไปไหนกับคนรักของเธอ นี่พ่อภูมิ แม่สมใจได้ยินอะไรไม่ค่อยดีมานะ แม่สมใจว่าไอ้หนุ่มนั่นไม่น่าไว้ใจหรอกนะ นางจึงเล่าเรื่องที่นางได้ยินให้ชายหนุ่มฟัง เขานิ่งคิด เสี่ยเม้ง ใครคือเสี่ยเม้ง ตั้งแต่เสร็จจากอาหารเที่ยง ซึ่งล่วงเลยไปจนถึงบ่ายโมงเศษ คุณสุชินขอตัวไปที่ห้องทำงาน คุณหญิงเกาะติดชายหนุ่มคนพิเศษของลูกสาว คอยถามไถ่ถึงชาติตระกูล ซึ่งบรมก็ตอบอย่างสุขุมและสุภาพ คุณพ่อของผมทำงานที่สถานทูตไทยในฝรั่งเศส ท่านจะกลับเมืองไทยอาทิตย์หน้า และคงจะลาออกมาทำธุรกิจครับ แต่ทางนี้ก็ต้องดูว่าจะได้รับอะไรจากท่านปู่บ้าง พินัยกรรมยังมีปัญหากันอยู่ครับ คุณหญิงพึงพอใจที่รู้ว่าบรมมาจากตระกูลผู้ดีเก่าขนานแท้ ยังไงก็เรียนเชิญคุณล่วงหน้าไว้เลยนะคะ ว่าถ้ามาถึงเมืองไทย หายเหนื่อยแล้วขอเชิญมาทานอาหารที่บ้านของเราด้วย ครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ ผมจะเรียนคุณพ่อให้ว่าคุณแม่เรียนเชิญท่าน ว่าแต่คุณบรมคิดยังไงกับหนูเจน คุณแม่ยังไม่ทราบเลยนะ อยู่ๆเรียนเชิญคุณพ่อมาอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดอะไรยาวไกลแล้วก็ ฝ่ายหญิงคงขายหน้า คุณแม่ ถามอะไรอย่างนั้นคะ เจนจิรารู้สึกเก้อเขินอยู่มาก แม้เธอจะรู้สึกปลาบปลื้มกับความเอื้ออาทรและเอาใจใส่เธอเป็นพิเศษของบรม แต่ก็ไม่เคยคุยกันถึงเรื่องหัวใจแต่ประการใด เขาเหลือบมองหญิงสาวที่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ด้วยแววตาเป็นประกาย ถ้าเขาไปจับมือเธอได้เขาคงทำแล้ว เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคิดอย่างไรต่อเธอ แต่เขาก็ทำได้เพียงพูดจาอย่างหวานหูและชวนเคลิบเคลิ้มว่า ผมพบและรู้จักมักคุ้นกับคุณเจนเมื่อ 2-3 เดือนก่อน ที่เธอจะกลับเมืองไทยก่อนผม แต่เวลาแค่นั้น ผมก็รู้ว่าเธอคือผู้หญิงที่ผมตามหามาตลอดชีวิต เพื่อที่จะได้เคียงคู่กันไปชั่วชีวิตครับผม คุณหญิงยิ้มระรื่น ในขณะที่เจนจิรามองค้อนก่อนจะพูดขึ้น ทำปากหวานไปเถอะค่ะ ถ้ารู้ว่าวันหนึ่งคุณโกหก เจนจะยิงคุณ อย่าใจร้ายสิครับ3 เดือนพิสูจน์ไม่ได้ว่าผมรู้สึกยังไงกับคุณ แต่อนาคตอันใกล้นี้ เมื่อคุณพ่อผมกลับมา ผมจะพิสูจน์ความรู้สึกนี้ให้คุณได้ประจักษ์ สองแม่ลูกมองหน้ากันยิ้มยิ้มด้วยความพึงพอใจ ในสำนวนวาจาของเขา ส่วนวันรีนั้นเลี่ยงออกไปคุยกับทัดภูมิในห้องครัวของแม่สมใจ เขาบอกเธออย่างไม่ปิดบัง เรื่องที่ต้องทำงานแทนพ่อ ส่วนเรื่องทำงานพิเศษนั้น เขาไม่ได้แจ้งรายละเอียด แต่ก็พูดเรื่องเรียน ผมยังเรียนไม่จบ ผมทำงานพิเศษอะไรของผมไปเรื่อยๆ พอได้เงินมาลงทะเบียนเรียน คาดว่าอีกเทอมหนึ่งผมก็จบ ผมใช้เวลานานหน่อย ในขณะที่พวกคุณจบกันตามเวลา ดีออก ต่อสู้ด้วยตนเอง จบมาก็ภาคภูมิใจ ถึงจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนี่คะ คุณรีต้องไปเรียนต่ออีกสินะครับ ตอนแรกคิดจะไปเมืองนอก แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วล่ะ อยากเรียนต่อโทที่เมืองไทย ยายหนูเจนสิคะ เขาเรียนเก่ง เรียนจบโทก่อนเพื่อนๆกลับมาแบบนี้ หากรีเรียนเมืองไทย จะได้ไปมาหาสู่กันเหมือนเด็กๆก็ยิ่งสนุกใหญ่ นับผมเป็นเพื่อนด้วยไหมครับ นับสิ อีกหน่อยก็คงซีปึก เพราะเวลาเรามาหาหนูเจนแล้วได้เจอกับภูมิบ่อยๆ จะได้เมาเรื่องนั้นเรื่องนี้กัน ทั้งสองหัวเราะให้กันอย่างเป็นกันเอง โดยไม่มีกำแพงอะไรมากั้น เจนจิราเข้ามาขัดจังหวะการคุยของทั้งสอง หลังจากที่เธอแอบมองเห็น ว่าทั้งสองพูดคุยยิ้มหัวให้กันอย่างเป็นกันเองจนน่าหมั่นไส้ ซึ่งก็ไม่ทราบสาเหตุใดๆ นี่ยายรีได้เวลากลับแล้วจ้ะ คุณบรมจะกลับแล้ว ฉันจะให้นายภูมิขับรถไปส่งเธอนะ ดีจัง จะได้คุยกับภูมิไปตลอดทาง เฮ้อ ยังไงเธอก็อย่าลืมแบ่งชนชั้นด้วยนะ เขาน่ะ แค่คนขับรถ คนที่เธอน่าจะคุยด้วยคือคุณบรมต่างหาก ทำไมล่ะ เธอจะให้ฉันคุยกับเขา เธอไม่กลัวว่าฉันจะปิ๊งเขาขึ้นมาแล้วแย่งเธอเหรอ เรื่องนี้ฉันพูดได้เต็มปาก ว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น และเธอเองก็ไม่ทำแบบนั้น ไปเถอะ เจนจิราโอบเอวเพื่อนเดินนำหน้าทัดภูมิไป ก่อนไปชายหนุ่มหันมามอง แม่สมใจยังย้ำเตือนว่า แม่สมใจไม่ไว้ใจไอ้หนุ่มนั่นหรอกนะพ่อภูมิ แม่สมใจสบายใจได้ ผมจะค้นหาคำตอบให้ได้ว่ามันเป็นใคร เขาขับรถมาเรื่อยๆ โดยที่ผู้โดยสารหนุ่มมาดเข้ม ที่นั่งในท่าสบายอยู่เบาะหลัง ไม่ได้บอกคนขับรถว่าจะไปที่ไหน พอดีมีโทรศัพท์เข้ามา บรมรับสายและพูดอย่างสุภาพว่า มีอะไรครับคุณพ่อ คือผม อ๋อ ได้ครับ ผมจะไป พอปิดโทรศัพท์เขาก็บอกทัดภูมิว่า ส่งฉันลงที่โรงแรมเดิม จะนัดคนไว้ที่นั่น พอจอดให้บรมลงเสร็จ ชายหนุ่มก็พูดกับวันรีว่า ผมจะตามเขาเข้าไปดูว่าเขานัดใคร คุณรีครับ ผมขอโทษที่ไปส่งคุณที่บ้านไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะตามไปดูด้วยได้ไหม เอางั้นเหรอครับ ภูมิ เธอสงสัยอะไรในตัวนายคนนี้งั้นหรือ ก็ เอาเป็นว่าผมได้รับมอบหมายมาให้ดูแลคุณหนูเจน ดังนั้นใครที่คบหากับคุณหนูเจน นอกเหนือจากความเป็นเพื่อนของเธอ ผมก็ต้องดูแลตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับ ดี งั้นเราไปด้วยกัน ทัดภูมิกับวันรีเข้าไปในโรงแรม และได้ทันเห็นหลังของบรมไวๆ เขาเดินลงไปที่ห้องใต้ดินของโรงแรมซึ่งเป็นสถานบันเทิง แต่พอเข้าไปจริงๆแล้ว มีห้องแยกออกไปห้องหนึ่ง หน้าห้องนั่น หนุ่มใหญ่ 2-3 คนยืนจับกลุ่มคุยกันอยู่ บรมเดินไปสมทบ และพูดคุยอะไรกันอยู่ สักครู่ เขาก็เอาเสื้อสูทแบบลำลองของเขาห่อตะกร้าที่ใส่ซิปแล้ว เดินออกมาแลกที่เคาน์เตอร์ เขาแลกชิป ที่นี่เป็นบ่อนหรือคะภูมิ หญิงสาวกระซิบถาม ทั้งสองหน้าอยู่ห่างกันแค่คืบ ชายหนุ่มพยักหน้า ผมเคยรู้ว่าพวกเซียนชอบมาเล่นกันที่นี่ หญิงสาวมองหน้าชายหนุ่มแต่ไม่ถามอะไร นอกจากจับจ้องพฤติกรรมของบรมด้วยความสนใจ พอได้เงินจำนวนหนึ่งที่เป็นฟ่อนใหญ่ บรมก็ซุกไว้ในสูทแล้วเดินออกมา หนุ่มสาววิ่งตามออกมาทิ้งระยะห่างมาก จึงไม่ได้เห็นว่าบรมหายไปไหน ทัดภูมิมองหน้าวันรีซึ่งทำหน้าไม่ค่อยดีนัก เขาจึงพูดว่า พบกันวันแรกก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นแล้วนะคุณรี ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็อยากรู้ว่านายคนนี้เป็นใคร เพราะหนูเจนเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์ 2-3 ครั้ง ว่าเขาเป็นลูกผู้ลากมากดีมีตระกูล ดูท่าว่าเพื่อนของเราจะหลงไหลนายคนนี้ เราเองก็ไม่รู้ว่าจะไปสืบเรื่องของนายคนนี้ที่ไหน เขาบอกว่าพ่อเขาทำงานที่สถานทูตไทยในฝรั่งเศส หนูเจนเล่าว่า3 เดือนที่คบกัน เขามาดีกับหนูเจนมาก มาเยี่ยมมารับไปทานข้าวทุกครั้ง ก็จะต้องมีดอกไม้ มีการ์ดเขียนคำหวานมาให้ปลื้มตลอด วันรีเล่าอย่างยาวเหยียด ชายหนุ่มแค่นยิ้มและพูดเสียงสะบัดว่า ผู้หญิงมักจะแพ้ความหวาน โนโน ไม่ทุกคนหรอกจ้ะ รีไม่ใช่แน่ เราจะไปไหนต่อล่ะ ผมจะไปส่งคุณรีนะครับ พอขึ้นนั่งในรถ และทัดภูมิออกรถไปได้สักครู่ วันรีก็เอ่ยถาม ภูมิ ฉันว่าหนูเจนอาจจะกำลังถูกหลอกนะ ผมก็ว่าอย่างนั้นครับ คุณรีครับ ผมขอร้องนะ ว่าอย่าเพิ่งแพร่งพรายเรื่องที่เรารู้ด้วยกันในวันนี้ ให้ใครฟัง ผมจะต้องตามสืบอีกที ได้จ้ะ เอ เรื่องมันชักสนุกแล้วสิ ถ้าภูมิไปสืบอะไรที่ไหนพาฉันไปด้วยนะ ไม่ได้ทุกครั้งไปหรอกครับ เพราะเรื่องแบบนี้มันอันตราย ถ้าเขากำลังคิดจะทำอะไรอยู่ และถ้าเขารู้ว่ามีคนที่บ้านของคุณหนูเจนตามดูเขาอยู่ มันจะกลายเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น ว่า ฉันก็เลยหมดสนุก คุณก็สืบทางเพื่อนคนดีที่หนึ่งของคุณสิครับ หญิงสาวยิ้มกริ่ม เธอนึกสนุกขึ้นมาจริงๆ เมื่อส่งหญิงสาวถึงบ้านแล้ว แทนที่ทัดภูมิจะกลับบ้าน หลังจากที่เขาแวะเข้าไปรายงานกับเจนจิรา ว่าเขาส่งเพื่อนสาวและชายหนุ่มคนพิเศษตามบัญชาแล้ว ทัดภูมิก็ขับรถไปหาอารามที่วินมอเตอร์ไซค์ ซึ่งอารามกำลังมีเรื่องกับนักเลงกลุ่มหนึ่งอยู่ เฮ้ย มีอะไรกันวะ ทัดภูมิทักทายทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่อย่างเคร่งเครียด ชายฉกรรจ์4คนหันมามอง ทัดภูมิจำได้ว่า2ใน4คนนั้น เป็น2คนที่ไปรุมอัดเขา ชายหนุ่มตรงเข้ากระชากคอเสื้อคนหนึ่งแล้วถามว่า มีปัญหาอะไร อ๋อ เจอแกก็ดีแล้ว คุณวิโรจน์สงสัยว่าหนูแจ่มจรัสไปอยู่กับแก จะบ้าเหรอ จะไปอยู่ได้ยังไง เมื่อเช้าฉันออกจากบ้านไปทำงาน ไม่เห็นมีใครมาสักหน่อย อะไรวะ คนหายไป แล้วมาเกี่ยวอะไรกับกูกับไอ้อารามละวะ เราแค่จะไปบ้านแก ก็เลยมาถามทางจากไอ้อารามให้คุณวิโรจน์ เขาว่าแกกับไอ้อารามคบหากันอยู่นี่หว่า เอะอะอะไรใครหาย ใครมีปัญหาก็มาตามหาที่กู แม่ง กูไม่ได้อยู่ฝ่ายข้อมูลประชากรนะโว้ย ทัดภูมิมองหน้าชายฉกรรจ์ทั้ง4คน และพูดเสียงเครียดว่า กลับไปบอกเจ้านายมึง ว่าคุณแจ่มจรัสหายไปไม่เกี่ยวอะไรกับพวกกูเลย อย่ามั่วนิ่ม อะไรวะ ใครหายไปก็มาลงที่พวกกู คุณแจ่มจรัสอาจจะไปเที่ยวที่ไหนกับเพื่อนๆของเธอก็ได้นี่หว่า เออ กูจะไปบอกคุณวิโรจน์แต่พวกมึงเตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ ถ้ารู้ว่าคุณแจ่มจรัสมาเกี่ยวข้องอะไรกับพวกมึงแล้วก็ เป็นเรื่องแน่ พวกมึงไสหัวไปบอกเจ้านายมึง ว่าอย่ามั่วนิ่ม แกผมสองสีแล้วทำอะไรคิดมากๆหน่อย สี่หนุ่มสะบัดหน้าเดินหนีอย่างเสียฟอร์ม อารามทำหน้าหงุดหงิด สักครู่ก็หันมามองหน้าทัดภูมิ ที่บัดนี้หน้าตาเพื่อนเขาหล่อเหลาเกลี้ยงเกลา แต่งตัวดีมีรถเก๋งโก้ขับเสียด้วย อะไรวะ ทำกูเดือดร้อนแล้วไอ้ภูมิ อารามบน กูเปล่านะโว้ย คุณแจ่มจรัสเขาอาจจะหนีไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ไม่เกี่ยวกับกูเลย เมื่อเช้ามืดกูออกมาก็ไม่มีใครมาหากูที่บ้านสักหน่อย คุณวิโรจน์เขาระแวงมึงตลอด เห็นใครๆก็ว่ามึงเด้งออกมาจากร้านเขา เพราะเขาหมั่นไส้ที่ลูกสาวเขาไปปิ๊งมึงจริงหรือวะ เออ ซวยชิบเลย แต่กูก็อยากล้างมืออยู่แล้ว นึกว่าจะจบกันแล้วนะ แต่คุณวิโรจน์ยังอ้อนให้กูช่วยงานบางงาน กูก็รับปากส่งเดชไปงั้นแหละ ไม่อยากยุ่งแล้วเรื่องทวงหนี้น่ะ ที่สำคัญคุณแจ่มจรัสก็วุ่นวายกับกูเหลือเกิน คนหล่อก็งี้แหละ แล้วนี่ไปตกถังข้าวสารที่ไหนมาล่ะ มีรถเก๋งโก้ขับเชียวนะมึง ชายหนุ่มบอกความจริง เรื่องที่เขาต้องทำหน้าที่คนขับรถแทนพ่อ เออดี พ่อแกก็แก่แล้ว ให้แกได้อยู่กับแม่ให้นานๆหน่อย แล้วเรื่องเรียนมึงล่ะ อย่าสนใจเลย ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จบเองแหละ ยิ่งมีคนคอยลุ้นมากๆ กูเก่งว่ะ แล้วนี่ลมอะไรหอบมึงมาถึงนี่วะ กูมีเรื่องอยากขอความช่วยเหลือมึงหน่อย อารามตั้งใจฟังเรื่องราวที่เขาเล่าเกี่ยวกับบรมด้วยความสนใจ แล้วอารามก็ดีดนิ้วอนุมานว่า เสี่ยเม้งที่ว่านี้อาจจะเป็นเสี่ยเม้งก็ได้นะมึง รายนี้เปิดร้านอาหารก็จริง แต่มันยัดไส้เซ็กทัวร์ ลูกชายเขาก็นายวายุไงละมึง ที่คุณวิโรจน์จะให้คุณแจ่มจรัสแต่งงานด้วยไง กลุ่มพวกนี้น่ะ นักต้มตุ๋นเยอะว่ะ แต่ถ้ามองภายนอกแล้ว มันแต่งตัวดีๆโกโก้ทั้งนั้นนะ ที่เขาบ่อนน่ะ เออ กูรู้แล้ว มึงตามไอ้นี่ให้กูหน่อยนะ เขาหมายถึงบรมแต่อารามโวยวาย บอกแต่ชื่อบรม แต่หน้าตากูยังไม่เคยเห็น จะให้กูไปตามผีที่ไหนวะ เออ ลืมไป เอางี้ ถ้ากูไปรับมันเมื่อไหร่นะ กูจะโทรบอกมึง เออ อย่างนี้ค่อยมีเบาะแสหน่อย งานนี้กูได้เท่าไหร่วะ เงินเดือนกูครึ่งเดือนละกัน ไอ้บ้า 4,000 บาทเนี่ยนะ มึงจะเอาหรือไม่เอาละวะ ทัดภูมิตบไหล่เพื่อนหนักๆ อารามหัวเราะชอบใจก่อนจะบอกว่าตกลง